สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel Android นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้สำหรับคลิปวันนี้ผมมีมือถืออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะมาแกะกล่องรีวิวให้กับทุกท่านได้ดูไปพร้อมกัน มือถือรุ่นนี้เป็นยี่ห้อ Oppo รุ่น A หนึ่งสอง นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของของแถมที่แถมมาให้ ซึ่งความพิเศษของคลิปวันนี้นะครับ เราซื้อ Oppo A หนึ่งสอง เขาจะมีของแถมมาให้นะครับ เป็นในส่วนของนาฬิกา smart band นะครับ เอ็ม สี่ อย่างที่ทุกท่านเห็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีแถมมาให้ก็จะเป็นหูฟังแบบไร้สายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเราซื้อร้านไหนถึงจะได้ของแถมแบบที่ผมซื้อมา ซึ่ง Oppo A หนึ่งสอง รุ่นนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการจัดโปรโมชั่น Shopee หกจุดหก หรือว่าการลดราคาสำหรับวันที่ หก เดือน หก มิถุนายนนี้นะครับ เดี๋ยวใครที่อยากจะซื้อ Oppo A หนึ่งสอง นะครับ ในราคาไม่ถึง สี่พัน บาท บอกเลยว่ามือถือรุ่นนี้คุ้มจริงๆนะครับ เราจะมาแกะกล่องรีวิวไปด้วยกัน มาดูกันว่าในราคาไม่ถึง สี่พัน บาท Oppo A หนึ่งสอง ตอบโจทย์ไหมนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะซื้อพร้อมกับของแถมเหมือนผม จะต้องซื้อร้านไหน มีส่วนลดอะไรให้บ้าง เดี๋ยวทุกท่านจะได้ทราบกันอย่างแน่นอนในคลิปวันนี้นะครับ ส่วน Oppo A หนึ่งสอง เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกล่องกันเลยนะครับ ว่าให้อะไรมาบ้าง เมื่อเปิดเข้าไปภายในกล่องนะครับ อย่างแรกก็จะเจอในส่วนของกล่องคู่มือ ภายในซองคู่มือก็จะมีในส่วนของเข็มจิ้มซิมนะครับ มีคู่มือการใช้งานของ Oppo A หนึ่งสอง แล้วก็มีในส่วนของเคสใสแบบนิ่มๆซิลิโคนแบบนี้แถมมาให้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับสิ่งที่อยู่ในซองคู่มือ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องของ Oppo A หนึ่งสอง นะครับ สีที่ผมสั่งมานี้จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็วางไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรให้เรามาบ้าง อย่างแรกเลยก็จะเป็นอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟนะครับ ก็จะเป็นแบบ ห้าโวลต์ สอง แอมป์ ก็เหมือนกับอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟทั่วไปของทาง Oppo นะครับ ส่วนสายชาร์จก็จะเป็นแบบ Micro ยู เอส บี จะไม่ได้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ภายในกล่องจะไม่มีหูฟังแถมมาให้ ซึ่งหลังๆมาในส่วนของ Oppo นะครับ รุ่นที่ราคาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท เขาก็จะตัดในส่วนของหูฟังออกไปนะครับ ก็น่าจะเป็นการลดต้นทุน จะได้ขายเครื่องให้เราในราคาถูกๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับของที่มีมาให้ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับ Oppo A หนึ่งสอง ตัวนี้จะมี สอง สีนะครับ สีที่ผมซื้อมานี้ก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะครับ หน้าจอของ Oppo A หนึ่งสอง จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสอง นิ้ว ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ มีลำโพงอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงกลางเป็นที่เสียบสายชาร์จ แล้วก็มีไมโครโฟน รวมไปถึงรูเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลมาให้นะครับ สำหรับด้านข้างของตัวเครื่องก็จะมีที่ใส่ซิมการ์ด แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสีย ด้านบนจะไม่มีอะไรนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เป็นรายละเอียดโดยรอบนะครับของ Oppo A12 ตัวนี้สำหรับด้านหลังของเขานะครับมีดีไซน์ที่แปลกใหม่ ก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนของกล้องหลังนั้นเป็นกล้องคู่นะครับมาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี ตรงกลางมีปุ่มไว้สำหรับสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Oppo อยู่ตรงกลางนี่นะครับ มีการไล่เฉดสีประมาณนี้ เมื่อโดนแสงนะครับก็จะมีความระยิบระยับเหมือนกับเพชรเวลาที่โดนแสงก็มีความแปลกใหม่ มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในแบรนด์ของ Oppo นะครับแนะนำเลย Oppo A12 ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนี่นะครับวัสดุด้านหลังของเขาก็จะเป็นเหมือนพลาสติกนะครับไม่เป็นรอยนิ้วมืออย่างแน่นอนนี่นะครับมีความสวยงามมีความเงางามจริงๆเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับในระหว่างที่รอเปิดเครื่องมาดูสเปคของ Oppo A12 ตัวนี้ไปด้วยกัน ซึ่งจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสองสอง นิ้วนะครับความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus ชิปเซ็ตที่ให้มาจะเป็น Helio พี สามสิบห้า นะครับแรมให้มาสามกิกแล้วก็ Storage หรือว่า ROM ของเขาให้มา สามสิบสองกิกนะครับสามารถใส่ Memory Card เพิ่มได้ถึง ห้าร้อยสิบสองกิกกล้องหลังเป็นกล้องคู่นะครับความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลแล้วก็ สอง ล้านพิกเซลในส่วนของกล้องหน้านั้นให้มาน้อยไปนิดนึงนะครับเพียงแค่ ห้า ล้านพิกเซลเท่านั้น สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ที่ด้านหลังนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ให้มา สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันเก้า นะครับครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชันหกจุดหนึ่งจุดสอง นี่เป็นสเปคโดยรวมของ Oppo A12 หรือว่า A12 ตัวนี้นะครับในส่วนของสีนะครับ Oppo A12 ตัวนี้มีมาให้สองสีก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำเงินแต่ว่าเท่าที่ผมดูน่าจะเป็นสีฟ้าซะมากกว่านะครับส่วนราคาเปิดตัวของ Oppo A12 ตัวนี้นะครับเปิดตัวมาด้วยราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ว่าถ้าเราไปซื้อตอนนี้นะครับจาก Shopee สามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง สี่พัน บาทนะครับประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย ก็ซื้อได้แล้วแล้วก็พิเศษวันนี้ถ้าซื้อมีของแถมมาให้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ตั้งค่าเครื่องหรือว่าเปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวเบื้องต้นกันเท่านั้นนะครับว่า A12 ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างการใช้งานทั่วไปแต่ว่าผมจะไม่เจาะลึกรายละเอียดมากนะครับใครที่อยากจะดูการรีวิวหลังการใช้งานเดี๋ยวผมขอนำไปใช้งานสักหนึ่งสัปดาห์นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวอีกครั้งหนึ่งว่า Oppo A12 น่าใช้ไหมนี่นะครับหน้าจอ หกจุดสองสอง นิ้วด้านบนจะมีติ่งเป็น Water Drop นะครับจะได้ดูว่าสู้แสงได้มากน้อยแค่ไหนนี่เลยนะครับก็มีความสวยงามแต่ว่าขอบด้านข้างก็ดูเหมือนจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับสำหรับ feeling ของการ touch screen ก็ไปกับนิ้วได้ดีหรือว่ามีความลื่นพอสมควรนี่นะครับในส่วนของ ยู ไอ ต่างๆก็เหมือนกับทางด้าน Oppo ทั่วๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Oppo A สามสิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น Oppo เอ ห้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับใครที่ใช้แบรนด์ Oppo อยู่ก็น่าจะเข้าใจได้แบบง่ายๆนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับเป็นรุ่น Oppo A12 รุ่นนี้เป็นรุ่นแรมสาม รอมสามสิบสองนะครับในส่วนของการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่หรือว่าในเรื่องของอื่นๆนะครับก็จะประมาณนี้นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับกล้องหลังของ Oppo A สิบสอง ตัวนี้ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับมีอยู่ประมาณ สาม โหมดให้เราเล่นเท่านั้นนะครับก็คือโหมดวิดีโอโหมดรูปถ่ายแล้วก็โหมดรูปคนนะครับจะทำได้คล้ายๆกันกับทางด้าน Oppo A สามสิบเอ็ด นะครับภาพถ่ายที่ได้จากการถ่ายนะครับก็ถือว่าคมชัดในระดับที่น่าพอใจส่วนวิดีโอก็น่าจะได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส ซึ่งก็น่าจะเป็นมาตรฐานสำหรับมือถือทั่วไปแล้วนะครับการถ่ายวิดีโอจะต้องได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นี่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่าถ้าท่านอยากจะให้ผมเจาะลึกในส่วนของกล้องสำหรับเจ้าตัว Oppo A สิบสอง ตัวนี้ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับในส่วนของการใช้งาน Facebook แล้วก็ ไลน์ ก็ทำได้ปกตินะครับก็ใช้งานได้ทั่วไปมีความลื่นไหลอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ YouTube นะครับว่าวิดีโอเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่นะครับเมื่อเปิดเข้ามาภายในแอปก็จะเจอ Shopee นะครับอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้มีการจัดโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่น Shopee หกจุดหก Brand Festival นะครับมีโค้ดส่วนลดให้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทแล้วก็ยังมี Coin Cashback คืนให้เราถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับการเข้าไปสั่งซื้อมือถือหลายๆรุ่นจาก Shopee นะครับนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างจากช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับเป็นการแกะกล่องรีวิว Oppo A สามสิบเอ็ด นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มนะครับเมื่อเราเปิดเข้ามาเพื่อที่จะเล่นวิดีโอจาก YouTube นะครับซึ่งก็เล่นได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับหน้าจอแบบ เอช ดี Plus ก็จะเล่นได้ประมาณนี้แต่ว่าความสวยงามของภาพก็ถือว่าทำได้ดีในระดับที่น่าพอใจเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อ Oppo A สิบสอง ตัวนี้นะครับราคาไม่ถึง สี่พัน บาทไปใช้เป็นเครื่องสำรองหรือว่าซื้อให้ลูกให้หลานนะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดสองสอง นิ้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาจาก Shopee ด้วยซื้อได้ในราคาไม่ถึง สี่พัน บาทโอเคนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวแกะกล่องนะครับ Oppo A สิบสอง ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับบอกเลยว่า Oppo A สิบสอง ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของราคาความคุ้มค่านะครับแล้วก็ที่สำคัญซื้อวันนี้มีของแถมให้นะครับจาก Shopee โปรโมชั่น Shopee หกจุดหก นะครับมีโค้ดส่วนลดให้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทแล้วก็มี Coin Cashback ให้เราถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะมูลค่าของแถมก็เยอะแล้วนะครับเอาละครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อเหมือนผมแล้วก็ได้ของแถมแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็นร้านที่ผมซื้อมาสำหรับ Oppo A สิบสอง รุ่นแรมสาม รอมสามสิบสอง นะครับซื้อวันนี้แถมหูฟังสปอร์ตให้เราแล้วก็มีนาฬิกา smart band นะครับประกันศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีเต็มมีให้เลือกอยู่สอง choice นะครับแบบแรกก็คือซื้อเฉพาะเครื่องจะสามารถซื้อได้ในราคา สี่ พันเก้าสิบ บาท แต่ว่าอีกแบบนึงเหมือนที่ผมซื้อนะครับ ผมเลือกซื้อพร้อมกับของแถมก็คือเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้ Oppo A สิบสอง พร้อมกับของแถมนะครับ มีนาฬิกา smart band แล้วก็มีหูฟังสปอร์ตแบบไร้สายมาให้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับท่านนะครับ ท่านชอบแบบไหนสำหรับร้านนี้ขายอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบ บาท ถ้าเราซื้อเฉพาะมือถือนะครับ แต่ว่าเราเอาของแถมด้วยก็ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนคนที่อยากจะซื้อราคาถูกที่สุดทางด้านเว็บไซต์ Shopee นะครับ ผมได้เลือกมาให้ หนึ่ง ล้าน Oppo A สิบสอง รุ่น แรม สาม รอม สามสิบสอง เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีเต็ม ร้านนี้จากราคาปกติ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดเหลือ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ซื้อวันนี้เดี๋ยวเขามีส่วนลดสำหรับโปร Shopee หกจุดหก นะครับ โปรโมชั่นโค้ดส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท พร้อมกับ Coin Cashback นะครับ แบบปังๆเลยนะครับ คืนให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปมีอยู่ สอง ร้านนะครับสำหรับร้านแรกจะมีของแถมให้ แล้วก็อีกร้านหนึ่งราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะไม่มีของแถมให้ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อแบบนั้นกันได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้สำหรับการรีวิว Oppo A สิบสอง หรือว่า A สิบสอง นะครับ ซื้อได้ในราคาไม่ถึง สี่พัน บาท ถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อเหมือนผมนะครับ กดดูรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องรีวิวให้ดู ท่านติดตามได้ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ หรือว่าอยากจะดูแกะกล่องรุ่นไหนก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะกลับมาเจอกันใหม่ทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ